สวัสดีค่ะ ข้ามไปอันเดนมาร์กค่ะพี่น้องนี่ เรือเพิ่นก็มาฝั่งสวีเดนเพิ่นก็มาสวนทางกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่น้ำนี่นั่งเรือเด้ Hur många timmar vi sitta i bil i båten?
Tjue minutter.
เอ่อ อันนี้นั่งนั่งเรือข้ามยี่สิบนาทีค่ะพี่ น้อง
Det er slott.
แต่ว่าขับรถมา อืม มืดเออนี่ เห็นแล้วนี่สิข้ามฝั่งสิถึงแล้วค่ะพี่น้องนี่ ว่าวิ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  Var är det?
Jeg ve jeg vet ikke hva heter det, men det
อ๋อ
men det det er dansk slott. Det er Danmark nu.
เออ เดนมาร์กก็บ่รู้จักว่าพิพิธภัณฑ์อันนี้เพิ่นแม่นอิหยังค่ะพี่น้องถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็บ่รู้ เออ บ่มีมัคคุเทศก์มานำค่ะนี่ พี่น้องอยู่ติดกับท่าน้ำก็สวยงามอยู่ค่ะพี่น้อง อืม จ้ะ นี่กำลังสิข้ามฝั่งเข้าไปแล้วนี่มีเรือน้อย มันมืดเนาะค่ะพี่น้องอากาศมันมืด อืม อากาศมันมืดยายจ๋าก็เลย ให้พี่น้องเบิ่งบ่ชัดเจนปานใด อ่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งได้ก็ค่อยเบิ่งนำกันนะคะ ถึงเวลาเราสิลงไปหาเรือแล้วค่ะพี่น้อง ทุกคนเขาเขาเจ้าก็ได้เครื่องดื่มเขาเจ้าก็พากัน ไปเขาเจ้ามาเอามาซื้อเครื่องดื่ม ลงบันไดค่ะ เจ้าก็ได้เครื่องดื่มไป พวกยายจ๋าบ่ได้ซื้อหยังดอกค่ะเครื่องดื่ม บ่ซื้อบ่เอาเพราะเราบ่กินบ่ดื่มอยู่แล้วเนาะ ก็กินน้ำธรรมดาก็พอแล้วค่ะ อืม ก็รถเพิ่นเขาเจ้าเอาขึ้นเครื่องดื่มขึ้นใส่รถเขาเจ้าเนาะ ใส่น้อรถบัดนี้ อ๋อ อืม รถหลายค่ะพี่น้อง อ๋อพุ่นรถจ้าจ๋าก็ไป ค่ะ อืม นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> มาฮอดลูกสาวแล้ว โอ้ยรถบ่เต็มเรือปานใดตอนนี้ค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะค่ะพุ่นฝั่งเรือค่ะพี่น้อง อ่ะ อึบเอ่อ ค่ะพี่น้องสิบ่ให้เห็นอัน <laughs> เลขท้ายทะเบียนรถเขาเจ้าค่ะพี่น้อง ให้เห็นอันนี้ก่อน ให้เห็นตอน บ่ให้เห็นเลขท้ายรถ รถอยู่ในเรือเดี๋ยวตอนสิขึ้นเรือค่ะ ยี่สิบนาที จองไปกลับทันเวลาพอดีค่ะพี่น้อง วางเวลาแผนการใส่ขับจากบ้านย่าจ๋ามาเกือบสามชั่วโมงก็มานั่งเรือไปนี่ก็ นั่งเรือยี่สิบนาทีค่ะ นั่งเรือข้ามน้ำยี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง บ่ให้เห็นป้ายทะเบียนรถเขาเจ้าเนาะ ใกล้แล้วค่ะใกล้สิมองถึงสถานที่แล้ว ค่ะพี่น้องรถเคลื่อนลงเรือแล้วค่ะพี่น้อง
Påbörja rutt till Lillevangsväg trettiofyra.
ขึ้นฝั่งแล้ว
Om sjuhundra meter, ta den andra avfarten i rondellen till Lindeborgväg.
ขึ้นฝั่งเดนมาร์กแล้วค่ะพี่น้องฟ้ามืดมืด ค่ะ
Om fyrahundrafemtio meter, ta den andra avfarten i rondellen till Flindeborgväg.
ตอนจะออกก็เล่นไผเล่นมันเล่นไผเล่นมัน ตอนเข้ามาคือกันต้องมีหมายเลข ต้องสแตมป์ต้องหมายเลข คือว่าล่ะค่ะพี่น้องการตรวจสอบเนาะบ่ว่าประเทศใดบ่เมืองใดแหละ ค่ะพี่น้อง <laughs> มาขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งมาเดนมาร์กแล้วค่ะพี่น้อง เอายายจ๋าก็สิยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะก็สิเบิ่งอากาศอากาศมันสิเป็นจั่งใดยายจ๋าสิพอเป็นตาถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งไปนำบ่ก็จั่งค่อยชมกันไปข้างหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ๋านำแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ